สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโลกแห่งใหม่ใน mod 1.16.5 ในตอนที่ 6 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราจะทำฟาร์มอะไรกันต่อบ้างถ้างั้นเราไปเอาชีวิตรอดกันต่อเลยจ้า ก็แบบว่า part นี้นะคะ เราก็กะว่าจะมาทำฟาร์มแร่จากแพนด้านะคะ แบบเก็บแร่อัตโนมัติกันเนาะ ซึ่งเรานะคะก็ได้ใส่ mod ที่มี mod แพนด้าที่สามารถจะ drop แร่ต่างๆเนี่ยให้เราได้ด้วยเนาะ คือแบบว่าก็น่าจะเป็น mod ที่น่ารักอีกแบบเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะทำพวกฟาร์มแร่แพนด้านะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปตามจับอูฐกันดีกว่าเนาะ ซึ่งปกตินะคะแบบว่าใน map นี้มันก็จะมีพวกม้านะคะ ที่เป็นยานพาหนะให้เราได้ใช่ไหมไว้สำหรับให้เราขี่วิ่งได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ มาจับอูฐทะเลทรายกันดีกว่าเนาะรู้สึกว่าอูฐทะเลทรายนะคะ มันจะอยู่แถบทะเลทรายนี่แหละนั่นไงเจอแล้ว
นั่นไงเจอแล้วอุ้ยอ้อมเต็มเลยมีตั้ง3ตัวแน่
เขาขอสีเข้มได้ปะเฮ้ยหรือสีอ่อนดี
ว้าว เฮ้ยถ้างั้นพี่กันขอขีดเข้มนะ
วิธีการจับนะคะแค่ขึ้นขี่ค่ะ ขี่จนกว่าน้องอูฐจะรักเราเนาะ
อ๋อเหมือนหมาเลยอะดิ
คล้ายๆกับม้านี่แหละ
ขี่เลยขี่เลยขี่กับกับขี่กับกับ
แต่ว่ามันขนของได้ด้วย โอเค ตอนนี้น้องยังไม่รักเรานะ รออีกแป๊บนึงเนาะ
โอ้ใจแข็งจุง
เฮ้ยต้องขึ้นแบบว่าขี่หลายรอบเลยนะ
รักพี่เคนเถอะนะไปเดี๋ยวพี่เคนให้อาหาร3มื้อเลยนะรอยัลคานินด้วยเฮ้ยนั่นมันอาหารหมา
รู้สึกว่าน้องแบบว่าอาจจะพยศนิดนึงนะ
ได้แล้ว
เอ้ย เขาติดแล้วเหมือนกัน น้องเป็นของเราแล้ว
เย้ชโย
เองขอของเลยเร็ว ขออ่านด้วย
ฮะของเหรออันนี้ไงนี่เลยเราก็มีอ่านด้วยแล้วก็มีพรมนะเราก็มีกล่องด้วยนะเนี่ย
เอามาให้ครบ3อย่างเลยเนาะ ซึ่งเจ้าอูฐตัวนี้นะคะ ที่เราใส่ mod ตัวนี้ลงไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะใส่พรมนะคะ ไว้บนหลังน้องได้ ถ้าเรากดตัว E นะคะ เราจะสามารถใส่อานให้น้องได้ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ก็ใส่กล่องที่ตัวน้องได้เนาะ เราสามารถเอากล่องเชสนะคะ คลิกขวาที่ตัวน้องเนี่ย มันก็จะเป็นการใส่กล่องลงไปที่ตัวน้องนะคะ สามารถช่วยเราเก็บของได้ระหว่างการเดินทางค่ะ ก็แบบว่าใส่พรมที่หลังเพื่อความสวยงามด้วยเนาะ นี่ไง เห็นปะ <laughs> มีช่องว่างเก็บของแล้วอ่ะ ให้น้องช่วยแบกของเลยนะ
โอ้สุดยอด
โอเค ตอนนี้เราไม่มีม้าขี่นะ แต่ว่ามีอูฐให้ขี่แล้ว
โอ้ยนุ่นกระต่ายเต็มเลยอ้อมดูดิ
น้องกระต่ายทะเลทราย เดี๋ยววันหลังจะมาจับนะ
อุ้ยน่ารักจุงดีจังเลยเนี่ยบ้านเราอยู่แถวทะเลทรายมีตัวอะไรประหลาดประหลาดเต็มเลย
ซึ่งแบบว่าเจ้าอูฐเนี่ยก็กระโดดได้นะคะ แต่ว่าอูฐเนี่ยมันจะกระโดดต่ำกว่าม้าเนาะ
ไอ้จี <laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ก็รู้สึกว่าม้านะคะ น่าจะกระโดดสูงได้กว่านี้นิดหน่อยเนาะ
โอ้ไม่หน่อยนะอ้อมตากันฟ้ากระเหวลิบลับเลย
ดูดิดูดิ มันกระโดดหรือว่ามันย่องเนี่ย
กระโดดแค่นี้เพื่ออะไรเนี่ย
กระดึบกระดึบกระดึบเห็นปะ
<laughs> เดินเอายังสูงมาเลย
เอ้ย แต่ว่าน้องน่ารักนะ ปกติจะจับเป็นม้ากับลามะใช่ไหมอันนี้ก็จับอูฐทะเลทรายมาเลี้ยงไงเดี๋ยวเอาน้องเข้าคอกกันเนาะ ให้น้องอยู่คอกกระจกดีกว่านะ รู้สึกว่านี้เตี้ยไปเนาะ
นี่เลยเอาไว้โชว์ตัวก่อนเนาะ
เอาเร็ว เอาน้องมาเก็บไว้ก่อน
ว้าวนี่โชว์ไว้หน้าบ้านสวยๆ
เพราะว่าน้องนั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องจะเดินหนีนะ โอเคค่ะ แล้วก็เลี้ยงแค่2ตัวก็พอเนาะ
ดูดิพอใส่พรมแล้วสีสวยๆน่ารักจุง
เรากะว่าจะเลี้ยงม้ายูนิคอร์นดีไหม
หามีด้วยเหรอ
ไม่ดี แต่ว่ายังไม่ได้ไปหาเลยนะ ไว้ก่อน โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำฟาร์มแร่อัตโนมัติจากแพนด้ากันค่ะ มันก็ต้องมีพวกอุปกรณ์ที่ทำพวกเครื่องอัตโนมัติต่างๆเนาะ ที่ไว้สำหรับทำพวกสายไฟอัตโนมัติของเรานะคะ โอเค ต้องไปเอาเหล็กอีกนิดหน่อยเนาะ รู้สึกว่าเหล็กไม่ค่อยพอนะคะ ไหนนี่ดูดิว่าเหล็กของเรานะคะ ได้เยอะสักแค่ไหนแล้วล่ะ โอ้ย ได้เริ่มครึ่งกล่องแล้ว
โอ้เต็มเลยอ้อมใช้ชาติหน้าก็ไม่หมดนะเนี่ย
หมด ถ้าใช้เยอะๆก็หมดดีนะ
เดี๋ยวมันก็ลงมาเรื่อยๆไง
โอเคพี่เคนยืนเฝ้าไว้เลยนะ
รับทราบ
โอเคค่ะ ของน่าจะพอแหละ และแล้วตอนนี้ค่ะ เราก็ได้ขุดบล็อกดินแล้วเรียบร้อยเนาะความลึกนะคะ ก็น่าจะประมาณสัก2บล็อกนะคะ ก็พอเนาะ แล้วก็ความกว้างคูณยาวนะคะ
เดี๋ยว
มันแล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้กว้างคูณยาวเท่าไหร่เนาะ
ตกใจหมด แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย
อย่าเพิ่งขึ้นดิรอลงไว้ก่อน และนี่คือของทั้งหมดค่ะที่เราเตรียมมาแล้วแหละ ซึ่งบล็อกความกว้างคูณยาวนะคะ ของเราเนี่ย เรากะว่าจะทำให้มันไซส์ขนาดเท่ากับแบบว่าคอกเก่าของแพนด้าเลยเนาะ โอเค เตรียมของกันเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาเริ่ม craft ของกันเลยดีกว่านะคะ ยังขาดพวกรางรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราทำรางรถไฟกันก่อนดีกว่าเนาะ น่าจะต้องทำเยอะนิดนึงเนาะ ทำใหญ่มากไม่ได้นะคะ เดี๋ยว redstone ของเราอาจจะไม่พอนะ
โอ้โหแต่อ้อมพี่เคนดูแล้วเนี่ยหลุมมันใหญ่มากเลยเนี่ยของจะพอเหรอ
เอ้ยมันก็ต้องประหยัด redstone ไว้ก่อนดีกว่าจะขุดได้อะ <laughs> จริงๆแล้ว emerald ไปซื้อมาก็ได้นะจากพ่อค้า แต่ว่าแบบว่าเราประหยัด emerald ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
แต่ถ้าฟาร์มนี้ของเราสำเร็จนะอ้อมพี่เคนบอกเลยเราจะกลายเป็นมหาเศรษฐีกันเลยนะ
เฮ้ยมันอาจจะ drop ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ มัน random drop นะ
ไม่เป็นไร เปิดไปทั้งวันเลยเปิดเหมือนบิตคอยน์เลย
<laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องการ power rail เพิ่มนะคะ เราก็จะใส่เป็นทองแท่งกับ stick นะคะ แล้วก็ redstone ลงไปเนาะแบบว่าอาจจะทำได้ไม่เยอะนะตอนนี้นะ เพราะว่าพวก redstone เนี่ยเราอาจจะไม่เยอะพอนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปขุดใหม่อ่ะ เฮ้ยพี่เคนเขาว่าพี่เคนอ่ะเอา emerald ไปแลก redstone กับพ่อค้ามาให้เขาดีกว่า
หายไม่พออีกแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงวันหลังอะวันนี้น่าจะพอแหละ
อ๋อโอเคโอเคได้เลยเดี๋ยวมาเปิดคลิปไว้ให้นะ
อันนี้เราทำเป็น block of redstone นะคะ ไว้สำหรับแรงส่งเนาะ
พอมีหวานของพอไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราทำรถรางกันก่อนนะคะ โอเค รถรางน่าจะเอาแค่นี้ก็พอนะ แล้วก็ทำกล่องเช็ดอีกนิดหน่อยนะ เอาไว้สำหรับเก็บของนะคะ ก็แบบว่าอาจจะไม่ใส่กล่องเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแพนด้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ drop แร่ให้เราเยอะสักขนาดนั้นนะคะ เอาล่ะ เอาแค่6กล่องก็พอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำ hopper กันก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ hopper นี่จำเป็นจะต้องมีเลยนะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน hopper นี่ก็ทำแค่6อันก็พอเนาะ แล้วก็ทำเป็นรถรางใส่ hopper นะคะ อันนึงนะคะ โอเคจะพอแล้วแหละ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกับฟาร์มอัตโนมัติที่เราเคยทำมาเลยเนาะ
แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนนะ เปลี่ยนของที่เราเก็บแร่เป็นพวกแร่ไงจากแพนด้าไง อันนี้นะคะจะต้องวางเป็นรถรางลงไปก่อนเนาะ
โอ้สุดยอด
อันนี้เราก็จะวางแล้วก็วกกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ เลี้ยวกลับไปกลับมาอย่างนี้เนาะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วสำหรับการวางรถรางรถไฟของเรานะคะ เราต้องการพื้นที่แค่นี้นี่แหละ อาจจะแบบว่าแออัดนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก
ไหวอะอ้อมแพนด้าตัวใหญ่นะ
เราเน้นเก็บแร่ไง เฮ้ยเขาว่า mod มันน่ารักดีนะ คิดดูดิแพนด้ามัน drop แร่ให้เราได้อะปกติมันก็มีแต่ความน่ารักใช่ปะ แล้วก็มีแต่พันธุ์สีน้ำตาลที่หายากอะ
เฮ้ยขี้โม้ปะเนี่ยแพนด้าอะไรมันจะ drop เป็นแร่อ้อม
อันนี้เราใส่แรงส่งไว้ก่อนนะคะ ก็จะใส่เป็น block of redstone เนาะ ต่อไปนะคะก็ต้องใส่ power rail นะคะ ลงไปบน block of redstone นะคะ โอเค เราใส่แรงส่งแล้วเรียบร้อย แล้วก็ที่เหลือค่ะ ตรงนี้ต้องขุดบล็อกออกไปนะคะ นิดหน่อยเนาะ โอเค เว้นไว้2ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ block of redstone ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ power rail ลงไปทั้ง2อันเนาะ
ไหนพอป่ะลอง test ดี
ก็แบบว่ามันจะได้เกิดแรงส่งเวลาเราเลี้ยวกลับไปกลับมานะคะ โอเค
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้รถรางเริ่มทำงานตามปกติแล้วแหละ
โอ้สุดยอดนี่มันรถเข็นชัดๆเลย
ใช้การได้ละ ใช้การได้เรียบร้อยแล้วแหละอ๋อเดี๋ยวก็นะ เดี๋ยวเขาเก็บรถรางมาแล้วแหละไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวค่อยลองใหม่ ตรงนี้ก็ต้องขุดดินลงไปนะคะกะว่าจะทำเป็นที่เก็บของเนาะ แล้วก็ทำเป็นระบบไฟลงมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้องวางรถรางลงไปก่อนแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็ทุบทิ้งแล้วเรียบร้อยใช่ไหมอันนี้เราวางรถรางแบบเลี้ยวกลับมาแบบนี้นะคะ เลี้ยวตรงมาแบบนี้เนาะ อันนี้ต้องทำทั้งสองข้างนะคะ ซ้ายกับขวานะคะ โอเค ในพื้นที่ที่พอแหละ แล้วก็ต่อไปค่ะ อาจจะต้องวางกล่อง chest ลงไปแบบนี้เนาะสองกล่องนะคะ แล้วก็ตามด้วย hopper ค่ะ เดี๋ยวเล็งแป๊บนึงนะ hopper ต้องวางตรงนี้ค่ะ ข้างขวานะคะ ข้างๆกล่อง chest นะแล้วก็ข้างซ้ายนะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วข้างบนของ hopper นะคะ เราจะต้องวางเป็น power rail ลงไปค่ะ แล้วก็วางรถรางลงไปอีกทีนะคะ ให้มันเชื่อมต่อกันแบบนี้ โอเค เดี๋ยวนะลืมของ เราต้องการ nether quartz ค่ะ อ๋อ เราก็ต้องการผง redstone เพิ่มเติมเนาะ
ดีนะเนี่ยครั้งที่แล้วเราได้มาเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย แต่ว่าถ้าทางจะยังไม่พอต้องไปหาเพิ่มมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาหิน cobblestone เข้าไปเผาก่อนนะคะ เราต้องการหินเรียบเนาะ โอเค ได้หินเรียบมาเรียบร้อยแล้ว เอาแค่นี้ก็พอนะ แล้วก็เข้าไป craft แบบนี้ค่ะ ใส่ stick กับผง redstone ลงไปเนาะ ได้เป็น redstone torch มานะคะ แล้วก็ใส่ redstone torch ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วย nether quartz นะคะ แล้วก็ตามด้วยหินเรียบแบบนี้นะคะ3บล็อกด้วยกันเนาะ เราก็จะได้เป็นปลั๊กไฟ3ตามนะคะ
เดี๋ยวพอฟาร์มนี้ของเราเสร็จนะพี่เคนจะเปิดคอมนอนทั้งวันเลย
โอเคเก็บไว้ก่อนนะ
<laughs> ฮ่าฮ่า
ให้มัน drop แร่มาเยอะๆใช่ปะ
สุดยอด
อันนี้ต้องใส่เป็นปลั๊ก3ตาลงไปนะคะ แบบนี้ทั้งสองข้างเลยเนาะ แล้วก็วางหินลงไปแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็วางหินทับลงไปข้างบนอีกทีนึง แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วาง redstone torch ลงไปค่ะ ปักลงไปทั้งสองอันเลยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ต้องโรยผง redstone ลงไปนะคะ แบบนี้เนาะ ทั้งสองข้างนะคะ โอเค ไฟเริ่มติดแล้วล่ะ นี่เราก็ต้องวางหินลงไปอีกทีนึงค่ะ ทั้งสองข้างเหมือนกัน ไฟก็จะติดแล้ว ใส่ไฟเริ่มทำงานแล้วแหละ
ลอง test ดิลอง test ดี
อ๋อ เดี๋ยวกันหน้าแป๊บนึง เดี๋ยว craft รถรางใส่ hopper ก่อน
ใช้ได้ปะเนี่ยวางผิดปะอ้อม
ลองวางนะ มันก็วิ่งตามปกตินะ เดี๋ยวลองโยนของไปดูก่อนนะ โอเค มันก็จะเก็บของนะคะ แล้วก็มาส่งที่กล่องแบบนี้
ฮ่าสุดยอดสบายแล้ววันนี้
โอเค ระบบเก็บของแบบอัตโนมัติของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ที่เหลือคือรอลุ้นเจ้าแพนด้านะว่ามันจะออกมาไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องทำกล่องเพิ่ม รู้สึกว่ากล่องเดียวไม่น่าจะพอเนี่ยถ้าระยะเวลานานๆไปอ่ะ
เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ
เอามานี้เราใช้ pickaxe silk touch ตอกเนาะ บล็อกที่เป็นหญ้าสีเขียวมาเก็บไว้บ้างเนาะ แล้วก็ใส่กล่องลงไปค่ะ แบบนี้นะ 2 กล่องแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ hopper ลงไปเนาะ ขุดดินนิดหน่อย โอเค ทำเป็นขั้นบันไดไปเลยดีกว่านะ
โอ้โหอะไรจะงกขนาดนั้น <laughs> โอ้โห
โอ้ย มันต้องใส่นิดนึง ใส่ครั้งเดียวจบไง ไม่ต้องใส่หลายรอบไง
สี่ชุดเลยเหรออ้อม
ใช่ 4 ชุดเลย เสร็จแล้วก็ปิดเลยเนาะ
โอ้นี่ถ้าได้เต็มนี่ไม่ต้องทำมาหากินกันเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องปักทอสนะข้างใต้เนี่ย แล้วก็แบบว่าปิดด้วยหินไปเลยนะ
โอ้สุดยอด
โอเค เดี๋ยวกันนะ เอาอะไรปิดดีน่ะ เอาเป็นดินดีกว่าเนาะตรงนี้นะ ปิดเป็นดินดีกว่านะคะ เรียบร้อย ได้แล้ว
เย้เกือบละเกือบละ
มีกล่องเก็บของหลายกล่องแล้วจะพอละ แล้วก็ตรงนี้ต้องขุดดินนิดนึง เราต้องการช่องว่างเพิ่มเติมค่ะ โอเค เราจะขุดเป็นขั้นบันไดดีกว่าเนาะ เอาละ ตรงนี้ด้วยนะคะ ขุดให้หมด ขุดให้หมด ขุด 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 ขุดไป แล้วก็ข้างบนด้วย
อะไรจะไฮโซขนาดนั้น
ลงไปเก็บของได้ไง
นี่ต่อไปถึงเตียงเราเลยเนี่ย
เอ้ย เกือบถึงแล้ว แล้วก็ปักท้อด้วยนะคะ ให้มันสว่างสว่างไว้หน่อยเนาะ โอเค ตรงนี้ต้องแปะดินนิดหน่อยนะคะ โอเค พี่เคนปักท้อเรียบร้อยใช่เปล่า
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวม็อบมาเกิดในนี้นะงานงอกนะ
อันน่าปักทอสเวลาไม่เกิดหรอกนะตกแต่งนิดหน่อยเรียบร้อยแล้ว
เย้เกือบละอีกนิดนึง
เอ้ยยังไม่ได้ทำพื้นต้องทำพื้นก่อน เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะอุดด้วยดินให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มีช่องว่างตรงนี้เนาะเราต้องการพื้นที่แค่นี้นะคะถ้าแบบว่าใครอยากได้แบบใหญ่ๆกว่านี้นะคะก็แบบว่าน่าจะเพิ่มรถรางต่อได้นะแต่ว่าเราเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ก็ของมันมีจำกัดนี่นาตอนนี้
ใช่ตอนนี้เรายังมีของจำกัดอยู่นะโอเคแล้วก็ปักทอสนิดหน่อยเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวทำเป็นกำแพงกระจกนะคะจะทำคล้ายๆกับคอกที่แล้วเนาะเราต้องการเห็นแพนด้านะคะว่าเขาเป็นอยู่ยังไงเนาะโอเคแล้วก็จะวางเป็นบล็อกกระจกทั้งหมดเลยนะคะวางไว้แบบนี้ก่อนเนาะรู้สึกว่าไซส์คอกก็จะเท่าเดิมก็ดีกว่าเนาะโอเคแล้วก็แปะดินไว้นิดหน่อย
อุดให้แน่นะอ้าวไม่งั้นนะ creeper เกิดแล้วจกแหเนี่ย
แล้วที่เหลือค่ะก็วางบล็อกดินที่พื้นดินลงไปเลยเนาะแบบนี้นะคะวางไปให้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยโอเคเราไม่ต้องการข้างล่างแล้วแหละเพราะข้างล่างเราวางระบบเรียบร้อยเอาละเรียบร้อยแล้วพี่เคนข้างนี้ก็แบบว่ายกย้ายแพนด้ามาอยู่ที่นี่ได้แล้วแหละ
แล้วเราจะเอามายังไงเนี่ยมีตั้งเยอะอ่ะ
เอ้ยนี่ไงเดี๋ยวปิดทางเดินให้มันเดินมาทางนี้นี่แหละแต่ว่าตอนนี้ต้องทำกำแพงก่อนเนาะกำแพงต้องสูงนิดนึงนะไม่งั้นแพนด้าแบบว่าอาจจะออกมาเดินเล่นได้นะ
<laughs> โอ้ยถ้าเอามาหมดนี่หงายเงือบเป็นลมเลยนะอ้อม
มันจับยากมันใช้เชือกจับไม่ได้มันต้องเอาแบบว่าพวกแบมบูมาล่อมันอะ
โอ้พี่เคนยื่นใบลาออกเลยอ่ะ
<laughs> โอเคเราทำทางเดินไปแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็จะแบบว่าหลอกล่อให้แพนด้านะคะเดินมาอยู่อีกฟาร์มนึงเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ใครอยากกินแบมบูมั่งใครอยากกินแบมบูก็เดินตามมานะ
ไม่อยากกินหรอกแถวนี้มีเยอะแยะ
เอ้ยเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวเราก็จะแบบล้มไม้ไผ่ให้หมดแล้วนะไปปลูกทางด้านนู้นแทนนะไปเร็วไปเร็วดันก้นมันหน่อยดันก้นมันหน่อย
ไปเลย หายไปเลยอ้อมนี่พี่เคนวางประตูตรงนี้เลยนะโอเคเรียบร้อย
เออพี่เคนดีมากเดี๋ยวมันจะหนีออกมา
<laughs> รีบปิดแล้วรีบปิดแล้ว
แค่นี้มันก็อยากจะหนีจะแย่อยู่แล้วเนี่ยอ๋อแล้วเจ้าแพนด้าน้อยตามมาเร็วอยากกินแบมบูหรือเปล่า
เหมือนจะง่ายนะอ้อมมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะเนี่ย
มันเดินช้ามันเดินต้วมเตี้ยมมากเลยอ่ะต้องช่วยกันดันๆหน่อยนะ
โอ้ย ดูคิ้วตัวนี้ดิมันจะกัดพี่เคนไหมเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกหน้าตาเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
น่ากลัว
<laughs>
มาแล้วมาแล้วโมโมโมโอ้โหยังจะน่ากินอีกอะเนี่ย
ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไปเดี๋ยวมันก็สำเร็จแล้ว
สมกับเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับอ้อมจริงๆเลยกินทั้งวัน
เดี๋ยวต่อไปก็ต้องเป็นขั้นตอนการฟาร์มแร่นะ <laughs> เราจะแปลงร่างแพนด้าให้แบบเป็นกลายเป็นแพนด้าแร่นะ
ฮะจริงนี่มีด้วยเหรอ
มันจะกลายร่างได้ <laughs> แต่ต้องเอาแร่มาให้มันกินก่อนนะ โอเคค่ะใกล้ได้แล้วอีกนิดนึง
หลานเอ้ยตาลอยจนเปื่อยแล้วเมื่อไรหลานตัวสุดท้ายจะมาสักที
รู้สึกว่าตอนนี้แออัดมากเลยอะ
จ่าตัดแหวนแล้วเนี่ยโดนแพนด้าทับเนี่ยหลานมาแล้วโอ้ยแย่แล้ว
เราดูแพนด้าแต่ละตัวดิมันอ้วนทุกตัวเลยอะ
ใหญ่ตัวสุดท้ายมาแล้วอุ้ยน้ำตาจะไหล
โอ้ยเรียบร้อยยกย้ายเรียบร้อย
Mission complete
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องสร้างแบบว่าพวกกระจกกำแพงกระจกให้มันสูงกว่านี้นิดหน่อยนะ
เตี้ยไปเนาะ
มันยังเตี้ยไปอะเขาว่ามันน่าจะกระเด็นออกมาได้อะ
ของเก่าออกมาก่อนนะเดี๋ยวตรงนั้นพี่เคนจะทำฟาร์มอย่างอื่น
เดี๋ยวเขาขอเก็บกระจกแถวนี้ก่อนเนาะ พี่เคนอย่าลืมปักท็อตในฟาร์มด้วยนะ
ได้เลยรับทราบ ปลูกแบมบูด้วยตรงนี้
เอ้ยปลูกไม่ต้องเยอะเดี๋ยวไม่มีที่เดินโอเคค่ะลืมของอีกละกลับไปเอาของในกล่องกันเนาะเราต้องการบล็อกแร่เพิ่มนะคะการที่จะทำให้แพนด้ากลายเป็นแพนด้าแร่ได้นะคะมันจะต้องใช้พวกบล็อกแร่ต่างๆนะคะเข้าไป craft เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะแต่ว่ามันสามารถมีบล็อกแร่ netherite ได้ด้วยเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ netherite เราเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะ craft เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมได้นะคะมันใช้แบบว่าพวก netherite scrap นี่อย่างเยอะมากๆเลยค่ะกว่ามันจะได้เป็นแท่งแล้วจากแท่งเนี่ยก็ต้องมา craft รวมกันนะคะให้มันได้เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแบบว่าค่อยๆไปขุดใน Nether นะคะแล้วก็มาสะสม netherite ไว้เนาะโอเคแล้วเนี่ยทำบันไดไว้ก่อนนะเราจะต้องปีนเข้าปีนออกดีมาก
แหมนึกว่าจะให้พี่เคนนอนในนี้ซะละ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูแพนด้าหลุดออกมาแน่นอนเลยอะ
น่าดิ <laughs> พี่เคนไม่ตามเก็บให้นะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะต้องใส่บันไดตรงนี้ก่อนเฮ้ยกำแพงมันสูงพอยังเนี่ย
สูงพอแล้วอุ้ยขนาดนี้ไม่มีใครเข้าได้มีแมงมุมอย่างเดียวมั้งเนี่ย
น่าจะพอแล้วใช่ปะ เข้าได้ออกไม่ได้
<laughs>
โอเคค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาถึงแล้วในการแปลงร่างให้แพนด้าเราจะต้องให้พวกบล็อกแร่แพนด้านะคะในการคลิกขวาที่ตัวแพนด้าค่ะอย่างตัวเนี้ยเราจะให้เป็นบล็อกทองนะคะให้เขาแบบว่ากินเนาะโอเคเราคลิกขวาที่ตัวเขาละตัวเขามันก็จะสั่นๆแบบนี้นะคะเขาจะแบบว่ากำลังจะกลายร่างแล้วแหละ <laughs> นี่ไงเอาน้องป่วย
เฮ้ย <laughs> ตัวเหลืองอ๋อยอ้อมเปื่อยแล้ว
น้องป่วยน้องแพ้แน่
โอ้ยตัวสั่นใหญ่น่าสงสารน่ะ
แล้วเดี๋ยวน้องจะฮัดชิวฮัดชิวฮัดชิว
อะ ดูสิสั่นกันใหญ่เลยอะ
เวลาน้องฮัดชิวนะคะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ drop แร่มาให้เราเนาะอย่างตัวนี้ค่ะเราต้องการให้มันเป็นแร่ diamond นะคะแล้วก็จะแปลงร่างให้แพนด้าเราเนี่ยกลายเป็นแร่ diamond นะคะ
โอ้โหชัดเลยเอานี่มันคลัสเตอร์แพร่เชื้อชัดเลยแล้วดูฮัตชิวแล้วไม่นะโอ้โหฮัตชิวกันใหญ่เลย
โอ้ย แล้วมันก็จะ drop แร่มาให้เราเนาะ
ฮะจริงดิ
ใช่อย่างตัวสีฟ้าเนี่ยเขาจะ drop เป็นแร่ diamond มาให้แล้วนะคะตัวสีเหลืองจะ drop เป็นแร่ทองเนาะโอเคเราต้องการ diamond เยอะๆแล้วก็ emerald ด้วย
เฮ้ยอ้อมอย่างนี้หมายความว่าไอ้ที่มันฮัตชิวออกมาจากจมูกนั่นคือแร่เหรอ
ใช่แล้ว
อีอย่างนี้เวลาเราหยิบไปใช้อะมันก็เปื้อนมืออยู่เลย
ไม่เปื้อนดีมันออกมาเป็นแร่เลย
อย่างนี้เราติดเชื้อไหมเนี่ย
แล้วก็ตัวสีเขียวนะคะเราจะให้มันกลายร่างเป็นแร่ emerald เนาะเอาตัวไหนดีล่ะตัวนี้ดีปะ ดูดิมันฮัดชิวกันใหญ่เลยอ่ะ
ดูดิฮัตชิวทีมลอยกันหมดทั้งกรงเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวนู้นกลายเป็นสีเขียวแล้ว
<laughs> สวยจัง
เอ้ยเราต้องการให้บางตัวเป็นสีแดงเนาะถ้าตัวสีแดงนะคะมันจะเป็นพวก redstone มานะคะโอเคตอนนี้บางตัวกำลังจะกลายร่างอีกรอบนึงแล้วล่ะ
โอ้โหดูดิตัวที่เป็น emerald สีเขียวสะใจดีจุง
ส่วนตัวไหนนะคะที่เป็นตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะเป็นแร่ lapis เนาะ
โอ้โหทำได้ทุกแร่เลยเหรอ
ใช่แต่ว่ายกเว้นตัวสีน้ำตาลนะคะตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไม่ได้เนาะเสียดายเนาะ netherite นะคะและยังสะสมได้ไม่ครบเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
เอออ้อมนี่เขากำลังเล่นเวฟอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> กระโดดพร้อมกันใหญ่เลย
เอาไว้วันหลังค่อยมาทำเป็นแพนด้า netherite เนาะ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่า netherite ยังสะสมไม่ครบเนี่ยที่จะ craft เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมได้ไง
แปลดับอ้อมมาทุบแล้วหลอมไป
<laughs> ไม่พอหรอกพี่เคน
<laughs> แล้วก็ไม่บอกก็เสียของไงต้องไปขุดใหม่แล้วเนี่ยไม
เอ้ยมันต้องขุด่ใหม่อยู่แล้วมันใช้เยอะมากเลยกว่าจะ craft ได้อะ แต่ว่าตอนนี้ได้ diamond ก็ดีแล้วนะ ดูดิฮัดชิวฮัดชิวใหญ่เลยอะ
ดูดิจามยังไงอ้อมเราจะติดไหมเนี่ย
อ๋อน้องเปื่อยกันหมดแล้ว
ดูดิ แม้กระทั่งจันกินน่ะยังกลายร่างเป็น diamond ได้เลยนะเนี่ย
โอเค เราเหลือไว้2ตัวนะคะ ไว้สำหรับทำแพนด้า netherite เนาะ
ไม่น่ารักจุง
ในอนาคตนะ
อุ้ยอ้อมมาดูนี่ดิในกล่องเนี่ยของเต็มเลย
ไหนดูดีแร่มัน drop ยังแพนด้า drop แร่ยัง
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
และแล้วตอนนี้ค่ะเรามาดูในกล่องกันดีกว่าเนาะ แพนด้านะคะเขาก็ฮัตชิวเนี่ยแล้วเขาก็ drop แร่มาให้เราค่ะ ก็จะมีพวกเศษทอง diamond lapis emerald แล้วก็พวก redstone เนาะ ยังขาด netherite นะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังค่อยมาทำ netherite ทีหลังเนาะ
โอ้ยแค่แป๊บเดียวก็ได้ชุด diamond แล้วนะเนี่ย
เอ้ย แต่ว่าต้องมาเปิดเครื่องทิ้งไว้ฟาร์มไว้นอกรอบนานๆนะ
โอ้โหอย่างนี้ได้เลยอ้อมเปิดทั้งวันเลยค่าไฟไปเก็บกับอ้อมนะ
ฮัตชิวอย่าเลยดูดิ สงสารน้องอะน้องป่วยอะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็แบบว่าทำฟาร์มแร่อัตโนมัติไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปอื่นนะคะ เราค่อยมาทำฟาร์มอัตโนมัติแบบอื่นกันต่อเนาะ ก็ถ้าใครชอบเอาชีวิตรอดแบบใส่ mod แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กับพวกใครกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไปเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย